สวัสดีค่ะทุกคน ก็วันนี้นะคะครูก็มาต่อกันนะคะ ในคลิป part 2 นะคะ เพราะว่ากำลังวาดไปพอดีคลิปตัดไปนะคะ ครูก็เลยจะมาวาดให้ชมกันต่อนะคะ เราวาดถึงตรงไหนแล้วนะคะ ตรงฟันนะคะ เราก็จะมาวาดกันต่อเลยนะคะ เวลาวาดซี่ฟันนะคะ ให้เราโค้งนะคะ โค้งช่วงเหงือกนะคะทำเป็นเส้นโค้งนะคะ ฟันแต่ละซี่นะคะ วิธีการวาดฟันนะคะ ทุกคนจะได้ลองฝึกวาดกันดูนะคะ ไม่ยากเลยนะคะ เราทำโค้งเป็นรูปเหงือกก่อนนะคะ เนี่ย แล้วเราก็มาใส่ซี่ฟันทีหลังนะคะ ตรงนี้นะคะ เราจะมาวาดปากกันนะคะ ปากกันนะคะ เราวาดโค้งเหงือกไปแล้วนะคะ โค้งเหงือกไปแล้วนะคะ เราก็จะมาล่างริมฝีปากล่างกันนะคะ นะคะ ให้ยิ้มนะคะ แล้วก็ล่างริมฝีปากล่างนะคะ นี่นะคะ ครูก็จะมาวาดต่อเลยนะคะ พอดีคลิปตัดไปนะคะ ทุกคนนะคะที่เข้ามาฟังนะคะ ก็ลองฝึกวาดกันดูนะคะ นี้นะคะ ครูก็จะทำซี่ฟันนะคะ ลากแบบเบาๆมือนะคะ ลากเส้นลงมานะคะ เป็นซี่ฟันนะคะ เราก็จะได้ปากและฟันนะคะ เรียบร้อยแล้วนะคะ ต่อไปนะคะ เราจะมาล่างช่วงหน้าผากกันนะคะ ล่างเส้นหน้าผากกันนะคะ แล้วเราก็ลากเส้นช่วงแก้มนะคะ ช่วงแก้ม ตอนนี้เราจะมาวาดรูปหน้ากันแล้วนะคะ เดี๋ยวคุณครูใช้ paper stump หรือว่า paper stump อาจจะดูเข้มไปนะคะ ครูต้องการความ soft นะคะ ครูก็จะใช้ cotton bud เลยนะคะ งานนี้ครูก็จะใช้ cotton bud ให้ชมกันเลยนะคะ ทุกคนมี cotton bud อยู่ที่บ้านกันแล้วนะคะ เราก็จะได้ไม่ต้องซื้อหานะคะ เรามีอุปกรณ์นะคะ ใกล้ตัวก็นำมาใช้ให้เกิดประโยชน์เลยนะคะ ใช้เกลี่ยแสงเงา นุ่มนวลมากเลยนะคะ ครูก็จะเน้นคิ้วอีกหน่อยนึงนะคะ นะคะ เราก็จะได้รูปหน้านะคะ และฟันนะคะ ตรงนี้นะคะเราก็จะเน้น ให้เข้มขึ้นนะคะ แล้วเราก็เกลี่ยด้วย คัตเติ้ลบัดนะคะ เกลี่ยแสงเงานะคะ เน้นช่วงนี้นะคะ ริมฝีปากนะคะ บนนะคะ จากนั้นนะคะ เราเน้นตรงช่วง เงาของแก้มนะคะ เพื่อให้ดูนูนขึ้นมานะคะ ตรงนี้นะคะ เราจะเน้นนะคะ แล้วก็เกลี่ยด้วย paper stump นะคะ ตรงนี้นะคะ จะทำให้แก้มนะคะ ขออภัยค่ะ แก้มดูอิ่มขึ้นมานะคะ จากนั้นนะคะ เราก็ ทำซี่ฟันด้านล่างนะคะ ถ้ามีช่องนะคะ ให้เราสังเกตด้วยนะคะ เห็นไหมคะ ยิ้มหวานกันเลยทีเดียวนะคะ เราจะต้องถ่ายทอดความรู้สึกนะคะ ถ้าเราวาดภาพคนนะคะ ไม่ใช่ว่าเราต้องการวาดเหมือนอย่างเดียวนะคะ บางครั้งไม่เหมือน แต่ถ้าเราถ่ายทอดความรู้สึกออกมานะคะ ว่าแบบ ยิ้มแย้มแจ่มใส อารมณ์นะคะ เราถ่ายทอดอารมณ์ความรู้สึกนะคะ ครูปูจะเน้นตรงนี้ด้วยนะคะ เวลาวาดภาพคนนะคะ เราจะต้องถ่ายทอด อารมณ์ความรู้สึกนะคะ ของภาพออกมาด้วยนะคะ นี่นะคะ ครูปูร่าง รูปหน้านะคะ กะระยะห่างแต่ละจุดเลยนะคะ เราจะเน้น ช่วง ปากขึ้นมานะคะ จากนั้นนะคะ เราก็ร่างนะคะ มองเห็นกันใช่ไหมคะ นี่นะคะ ครูปูก็จะร่างคางนะคะ คาง ไปทีละส่วนเลยนะคะ เราจะ freehand กันเลยทีเดียวนะคะ ตรงนี้นะคะ เราก็จะเห็นต่างหูนะคะ โผล่มานิดนึงนะคะ แล้วก็มีผมนะคะ ผมออกมานะคะ จากนั้นนะคะ เราร่างช่วงหน้าผากแล้วใช่ไหมคะ แล้วก็ช่วง ตานี้ต้องเน้นให้เข้มขึ้นนะคะ จะได้คมชัดขึ้นมานะคะ แล้วเราก็กะระยะห่างนะคะ ตรงนี้หัวคิ้วนะคะ เน้นหน่อยนะคะ ขออภัยนะคะ มีฮอบินผ่านมาอีกแล้วนะคะ นี่นะคะ ครูก็จะร่าง ช่วงไหล่ผมจรผมตรงนี้นะคะ แล้วเราก็เกลี่ยตรงนี้นะคะ ให้ฟุ้งๆนะคะ เกลี่ย ตรงนี้ก็มีชั้นตาโผล่มานิดนึงนะคะ ชั้นตานะคะ ตรงนี้ก็เน้นนะคะ เน้นให้เข้มเลยนะคะ ใต้ขอบตานะคะ ต่อไปเราก็มาใส่ใบหูกันนะคะ ครูก็จะวาดต่อให้ดูกันเลยนะคะ นี่นะคะ เราก็ค่อยมาใส่ทีละเส้น จากนั้นนะคะ เราก็ลากติ่งหูนะคะ แล้วก็ช่วง ใบหูนะคะ ใบหูจะต่ำกว่าคิ้วนะคะ ขอบหูนะคะ ด้านบนจะอยู่ตรง ตำแหน่งตาพอดีเลยนะคะ นี่คือหลักการสังเกตนะคะ กะระยะนะคะ เราจะได้เข้าใจไปด้วยเลยนะคะ แล้วเราก็จะได้วาดได้ง่ายขึ้นนะคะ เห็นไหมคะ ตำแหน่งนี้นะคะ ตำแหน่งของ ขอบหูด้านบนนะคะ อยู่ประมาณช่วงหางตาพอดีเลยนะคะ นะคะ ครูก็จะลากตามที่ เห็นนะคะ ตาเราต้องสังเกตรายละเอียดนะคะ ทุกครั้งนะคะ ก่อนวาดรูป กำลังวาด และวาดเสร็จก็ต้องเช็คภาพรวมอีกทีหนึ่งนะคะ ว่าตรงไหนนะคะ ที่ ผิดเพี้ยนไปนะคะ เราก็แต่งเติมใหม่ได้นะคะ ครูก็จะวาด ต่างหูนะคะ ต่างหูเงินนะคะ ก็จะมีแสงเงานะคะ ตรงนี้ก็จะเป็น ช่วงใต้ ติ่งหูนะคะ เข้มไปเลยนะคะ เข้มไปเลย นะคะ แล้วก็ครูก็จะวาดคางนะคะ คอนะคะ ขออภัยคอนะคะ คอตรงนี้นะคะ ใต้คางนะคะ จะมีแสงเงาเข้มนะคะ เราก็ระบายเลยนะคะ เพื่อผลักน้ำหนักขึ้นมานะคะ จากนั้นนะคะ ระบายนะคะ เกลี่ยนะคะ เกลี่ยแสงเงานะคะ ให้ ฟุ้งนะคะ เบลนนะคะ เกลี่ยแสงเงา ตรงนี้ก็จะ เสียงครูปู <laughs> เสียงแหบๆหน่อยนะคะ ขออภัยค่ะ แล้วก็เราก็ ใส่ระบายนะคะ ระบาย ต่างหูเงินนะคะ ตรงนี้ก็จะมีเส้นคอลงมานะคะ เห็นไหมคะ ครูปูอธิบายรายละเอียดแล้วทุกคนก็จะเห็นภาพเลยนะคะ พอเราเห็นภาพเราก็วาดได้เลยนะคะ นี่นะคะ ต่อไปเราก็มาใส่ช่วง ตรงนี้นะคะหน้าผากนะคะ ก็จะเป็นแสกกลางนะคะ ผมแสกกลางนะคะ แล้วก็เราก็ลากเส้นมานะคะ ตรงนี้ก็มีผมนะคะ ช่วงผมขึ้นไปนะคะ นิดนึงนะคะ ร่างผมนะคะ โครงร่างผมนะคะ ส่วนนี้จะสูงขึ้นมานิดนึงนะคะ ศีรษะส่วนนี้นะคะ ขออภัยค่ะ ศีรษะส่วนนี้จะ นี้นะคะ ต่อไปครูจะร่างเสื้อนะคะ เสื้อนะคะ ก็เป็นเสื้อ หรือผ้าพันคอ ดูไม่ออกนะคะ ตรงนี้นะคะ เราก็เกลี่ยแสงเงานะคะ ตรงนี้เป็นกิ๊บหรือเปล่านะคะ อ้าว นี่นะคะครูก็จะใส่รายละเอียดนะคะ ลากผมลงมาเลยนะคะ ลากผมลงมา แล้วก็ลากช่วงหลังลงมานะคะ แล้วเราก็ระบายผมนะคะ ตรงนี้ก็จะเป็นลักษณะผมเกี่ยวช่วงหูนะคะ ตรงนี้ก็จะสูงขึ้นมาหน่อยนะคะ และตรงนี้ก็จะสูงขึ้นมาอีกนะคะ เห็นไหมคะ เราก็จะระบายนะคะ ผมตรงนี้นะคะ เราก็ระบายไปเลยนะคะ ทิศทางผมนะคะ ทิศทางผมก็จะมาเป็นลักษณะนี้นะคะ เป็นแสกกลางนะคะ นี่นะคะ โค้งขึ้นไปเลยนะคะ ค่อยๆลากลงมานะคะ ต่อไปนะคะเราก็ลากเสื้อผ้านะคะ เสื้อผ้ามา ผมนะคะ โค้ง ตรงนี้โค้งลงมานะคะ ตรงนี้ก็ระบายผมลงมาเลยนะคะ จากหลังใบหูนะคะ เห็นไหมคะ แล้วก็ระบายผมลงมาเลยนี่นะคะ ระบายผม ช่วงทิศทางผมนะคะ ดูให้ดีนะคะว่า ลงมายังไงนะคะ แล้วก็ ไปยังไงนะคะ โอเคนะคะ ตรงนี้นะคะก็จะ ระบายแสงเงานะคะ เกลี่ยแสงเงานะคะ เน้นตรงนี้หน่อยนะคะ เป็นรอย ยิ้มนะคะ เน้นขอบ ล่างเบาๆนะคะ ช่วงนี้นะคะ เพื่อไม่ให้เป็นเส้นแข็งเกินไปนะคะ แล้วเราก็เกลี่ยแสงเงานะคะ ให้แก้มดูป่องขึ้นมาเลยนะคะ เห็นไหมคะ ตรงนี้เราก็เกลี่ยแสงเงานะคะ ขอบ ช่วงหน้าผากนะคะ แล้วก็เราก็ ลากเส้นนะคะ ผมนะคะ ตวัดเส้นผมลงมาเลย ตามทิศทางของเส้นผมนะคะ เป็นสไตล์แบบง่ายๆนะคะ เราใช้ดินสอแท่งเดียวนะคะ ฝึกวาด แล้วก็สีบีนะคะ ฝึกบังคับน้ำหนักมือนะคะ ให้ ฝึกบังคับน้ำหนักมือให้ได้นะคะ <laughs> ครูปูนึกไม่ออกว่าพูดอะไรนะคะ กำลังเพลิดเพลินอยู่กับการระบายผม เลยนึกคำไม่ออกเลยนะคะ เอาละค่ะ แล้วก็ ระบายนะคะ ระบาย ทิศทางผมนะคะ อันนี้จะแบบออกแนวสเก็ตนะคะ ถ้าอย่างนั้นนะคะ เราก็ ต้องการความเรียบเนียนนะคะ เราก็เกลี่ย ด้วย paper stump ไปเลยนะคะ เพื่อความรวดเร็วนะคะ เกลี่ยด้วย paper stump ไปเลยนะคะ นี่นะคะ แล้วก็เราก็ใส่ผมยาวนะคะ ผม ระบายผมลงมาอีกนะคะ ผมยาวมากเลยนะคะ เคยดูการ์ตูนบาร์บี้ไหมคะ เรื่องลาพันเซลนะคะ ครูปูก็ดูไปกับหลานด้วยนะคะ ลาพันเซลที่ นางเอกผมยาวนะคะ ยาวมากเลยนะคะ <laughs> เอาละค่ะ วันนี้ครูปูก็ วาดให้ทุกคนนะคะ ที่ สนใจนะคะ จะได้ฝึกวาดกันได้นะคะ ลายผ้านะคะ ก็จะลากลายผ้าเลยนะคะ เป็นช่องตารางสี่เหลี่ยมนะคะ แล้วก็ดูนะคะรายละเอียดนะคะ ของ ลายผ้านะคะ อันนี้ครูปู ไกด์ไลน์ให้ทุกคนนะคะ ถ้าเราจะวาดนะคะ เราก็ สังเกต รายละเอียดแล้วก็ลายผ้านะคะ นี่นะคะ เราก็เน้น ช่วงคางขึ้นมานะคะ วันนี้ครูปูวาดให้ดูเพียงเท่านี้นะคะ หวังว่าจะ เป็นประโยชน์นะคะในการ วาดรูปนะคะ ครูก็มาวาดให้ดูเพียงเท่านี้นะคะ ถ้าใครชอบนะคะ ก็ฝากกดไลค์นะคะ กด Subscribe ให้ครูปูด้วยนะคะ เพื่อเป็นกำลังใจนะคะ ในการทำคลิปดีๆนะคะ มาแบ่งปันความรู้นะคะ ให้กับทุกคนนะคะ หวังว่าจะ เป็นแรงบันดาลใจในการวาดรูปให้กับทุกคนนะคะ ส่วนลายผ้านะคะ ครูปูก็ ให้ทุกคนจินตนาการแล้วก็วาดกันต่อเลยนะคะ วันนี้ครูปูก็มาวาดให้ชมกันเพียงเท่านี้นะคะ วันนี้ก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้ค่ะ ขอบคุณสำหรับการติดตามและการรับชมนะคะ พบกันใหม่คลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ